สวัสดีค่ะ วันนี้ BO THAI SILK จะมาทำอาหารฝรั่งนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า สลัด สลัดมะเขือเทศนะคะ ทำง่ายมากก็เอามะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศที่เขาเรียกว่ามะเขือเทศท้อเนาะ ที่เป็นแบบมะเขือเทศสำหรับกินเนื้อนะคะ ก็หาซื้อได้ตามห้าง นะคะ ก็คืออันนี้ซื้อมาจากบิ๊กซีสาขาสุรินทร์นะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีใบพาสพาสเล่นะคะ เนี่ยเขาเรียกพาสเล่เนาะ ก็หั่นสับเข้าไปด้วย ก็ใส่มีเกลือ นะคะ เกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอกนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า ออเดิร์ฟนะคะ ออเดิร์ฟ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนของ pork chop นะคะ นี่ pork chop เราก็กำลังทำอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมี ไซส์ขนาดนี้หาซื้อยากมากเลยนะคะ ก็อันนี้เจอที่บิ๊กซีเหมือนกันเนาะ ที่มันจะติดเนื้อเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่า pork chop แบบเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ก็คือเราต้มมันฝรั่ง แล้วก็แครอทนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามันฝรั่งเนี้ยไปบดเป็น เรียกว่ามันบดนะคะ ก็ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวโบไหมไทยทำอาหารฝรั่งในครัวไทยแบบรกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ BO THAI SILK จะมาทำอาหารฝรั่งนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า สลัด สลัดมะเขือเทศนะคะ ทำง่ายมากก็เอามะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศที่เขาเรียกว่ามะเขือเทศท้อเนาะ ที่เป็นแบบมะเขือเทศสำหรับกินเนื้อนะคะ ก็หาซื้อได้ตามห้าง นะคะ ก็คืออันนี้ซื้อมาจากบิ๊กซีสาขาสุรินทร์นะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีใบพาสพาสเล่นะคะ เนี่ยเขาเรียกพาสเล่เนาะ ก็หั่นสับเข้าไปด้วย ก็ใส่มีเกลือ นะคะ เกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอกนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า ออเดิร์ฟนะคะ ออเดิร์ฟ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนของ pork chop นะคะ นี่ pork chop เราก็กำลังทำอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมี ไซส์ขนาดนี้หาซื้อยากมากเลยนะคะ ก็อันนี้เจอที่บิ๊กซีเหมือนกันเนาะ ที่มันจะติดเนื้อเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่า pork chop แบบเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ก็คือเราต้มมันฝรั่ง แล้วก็แครอทนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามันฝรั่งเนี้ยไปบดเป็น เรียกว่ามันบดนะคะ ก็ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวโบไหมไทยทำอาหารฝรั่งในครัวไทยแบบรกๆด้วยนะคะ เราจะทำมันบดนะคะ โดยการเอาเนยใส่ในมันที่เราต้มสุกแล้ว ใส่เนยลงไปนะคะ โอเค แล้วเราก็จะทำการบด ลงไป บดให้ละเอียดนะคะ ใส่นมสดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็บดให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็บดให้เข้ากันนะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น มันบดแล้วค่ะ ก็เอามันบดมาใส่นะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอ pork chop ยังไม่สุกนะ ก็จะมาเอา pork chop มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับ นี่ ก็คือมะเขือสลัดมะเขือเทศนั่นเอง ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูฝรั่งนะคะในครัวไทยก็คือ pork chop มันบดผักต้ม แล้วก็สลัด มันฝรั่งนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่แอดทำนะคะ <laughs> ก็คือการแบ่งปันนะว่าที่จริงครัวไหนๆเราก็ทำอาหารให้อร่อยได้ขึ้นอยู่ว่าเราใส่ใจทำแค่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคะว่าให้แอดทำแบบนี้อีก โอเค วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ
នាងកញ្ជ្រូកតែចែកក្រែងប្របាកដើរហូតនាងកញ្ជ្រូកតែញ៉ាតែញ៉ាក្រែងប្របាករហូតកនាងកញ្ជ្រូកអសូតនាងអើយអើយបាបក៏ជួលវីកាកេអើយអើយបាបក៏ជួលវី។